สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Yulgang PC ทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปสักเล็กน้อย อันนี้ผมไปกดอะไรไว้เนี่ย <laughs> ชื่อใคร โอเคหายแล้ว ตอนนี้นะครับเจ้าโนโฮลูกรักผมนะครับ ก็เดินทางมาจนถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าโอ้โห ใช้เวลาในการเก็บเลเวลค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนไปคลิปที่ผมเอ่อขึ้นเลเวลเซียนหนึ่งร้อยสิบเนี่ย ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ อันนี้ผมก็ เปิดเวลบ้าง ปิดบ้าง ตายบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้ค่อยตั้งใจในการเวลเท่าไหร่นะครับ วันหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเลเวลแค่ช่วงประมาณสองทุ่มจนถึงตอนเช้าก็จะปิดคอมนะครับ ก็ใช้เวลาเกือบปีเหมือนกันนะ ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงได้นะครับสำหรับเซียนสองหรือว่าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเซียนสองนะครับ มายืนดู เก็บภาพเป็นที่ระลึก เก็บวิดีโอเป็นที่ระลึกก่อนนะครับว่าเออทรงผมของโนโฮเรานะครับ ทรงผมโนโฮเซียนหนึ่งเราเป็นอย่างนี้นะครับนี่โอ้โห ไม่น่าเชื่อจะเล่นมาถึงขนาดนี้นะครับเอ่อเซตที่ใส่ก็เอ่อเป็นเนี่ยผมใส่ชุดกันสิบบวกเจ็ดไฟห้านะครับ ตอนนี้ปอก เซตหนึ่งร้อยยี่สิบใส่ได้แล้วนะครับ ก็เพิ่มพลังป้องกันขึ้นมาพอประมาณเลยนะครับ คุมก็ค่าเงินนะครับ ทวนก็ <laughs> วียี่สิบเจ็ดบวกสี่พิษห้านะครับ แบบถูกๆเลยนะฮะ ทำแบบถูกๆ แต่ว่าคราวนี้อาวุธอ่าอาวุธหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมอาจจะทำให้ดูเท่ๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนคลาสเซียนกันดีกว่านะครับ เก็บวิดีโอความประทับใจไปแล้ว ภารกิจที่สามารถรับภารกิจที่เหมาะสมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อคลาสเซียนสอง เซียนสองโนโฮ ต้องใช้ค่าพิชิตห้าล้านนะครับ หินวิทยายุทธห้าสิบ ฮะ ใช้เงิน หนึ่งพัน เอ็ม เลยเหรอ ทำไมแพงจังอะโอเค เดี๋ยวเราไปดู แพงเกิน จริงเปล่าเนี่ย ทำไม ทำไมโนโฮแพงกว่าชาวบ้านเขาน่ะ อ๋อ นิดนึงนะครับ เอ่อ สามารถไปรับยาเทพไร้มนทินได้นะครับ ผมมีโค้ดด้านล่างนี้แหละนะครับ เป็น เป็นโค้ดของการประกาศจากทางเกมนะครับ ก็สามารถ เอ่อ ไปรับกันได้นะครับที่ซอนอูนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนว่าผมต้องวิ่งไปตรงไหน อ๋อ ประตูแห่งกาลเวลาเหรอ โอเค ผมมาผิดทางนิดนึงนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมยังเหลือเชื่อกับตัวเองเลย คือผมไม่ได้แบบไม่ได้เวลแบบ เอ่อ แบบ แบบหนักๆนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงได้นะครับ กับ เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อะไรเนี่ย ภารกิจชื่อว่าอะไร เดี๋ยวผมลืมอ่านนะครับ ภารกิจชื่อว่านักฆ่า นักฆ่าแดนเทพแห่งผาบุรพา อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปซื้อโสมก่อน เพราะว่าไม่มีบอท ไม่รู้จะตีไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวขอไปซื้อโสมก่อนนะฮะ ไม่มีเก๊กหมอด้วย เดี๋ยวลองไปดูว่ามอนจะเถื่อนหรือเปล่าในการเปลี่ยนคาร์ดนะครับ ความจริงตอนแรกผมเลยอ่ะก็ว่าจะเล่นแค่แบบ เลเวลเซียนหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ แล้วก็เลิกนะครับ ปรากฏว่าเอ้ยมันมัน มัน <laughs> ไม่ได้เลิก มันก็เล่นไปเรื่อยๆเวลไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ ก็ มาจนถึง เซียนสองได้ ก็มีแค่ตัวเดียวนะครับที่มาจนถึงเซียนสองได้ตอนนี้นะครับ ตัวอื่นๆก็ก็รอๆอยู่ก็กำลังตามๆกันมานะครับ ตัวอื่นยังมาไม่ถึงเซียนสองนะครับ ตัวที่ใกล้สุดเลยก็น่าจะเป็น พินนะครับ ตอนนี้ค่าประสบการณ์พินอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะอัพเซียนสองแล้วนะครับ จริงอัพเซียนสองนี่ก็เป็นช่วงเวลาของการหมดเงินนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งทำของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปก็ หมดเงินไปเยอะพอสมควรนะครับ นักฆ่าแดนเทพแห่งภูผาบุรพา ปะลุยกันเลย เอาผมต้องไปรับภารกิจที่ไหนเดี๋ยวนะ ลืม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  ไม่ได้ทำไม่เคยทำแหละอย่าบอกว่าไม่เคย <laughs> ไม่ได้ทำต้องบอกว่าไม่เคยทำ ภารกิจที่เหมาะสม ผมต้องไป รับ quest จากจุนโฮก่อน จุนโฮอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โซยู โซยู จุนโฮ จุนโฮอยู่ตรงไหนอะ แถวแถวนี้ปะ ไม่ใช่ นี่เปล่า เอาหาจุนโฮไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนอะ อันนี้ไม่ใช่ ผู้ดูแลลูกแก้ว เอ้า เอ๊ะ จุนโฮอยู่ไหนครับ นี่เหรอ ไม่มียืนยันภารกิจนี่ใช่คนนี้ปะ อันนี้ความดีนี่ อ้าวไม่มีแล้วนะ มันอยู่ตรงไหนอะ อ้าวผมหาจุนโฮไม่เจอ ประตูแห่งกาลเวลาจุนโฮ เอ๊จุนโฮอยู่ตรงไหนนะ เออ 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 เดี๋ยวขอเดินหาก่อนนะฮะ นี่ปะ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่มี เอ้า อ๋อ นี่ไงจุนโฮ โอ้โห เอ่อ เซียนสอง กรณีน้ำหนักเกินจะไม่สามารถรับได้ โอเค จริงๆมันก็อยู่ข้างๆประตูกาลเวลานั่นแหละนะครับ แต่ว่า <laughs> มันไม่ขึ้นมาในแผนที่นะฮะ โอเค รับภารกิจแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าสู่ประตูแห่งกาลเวลาได้เลย โอ้ นี่อยู่ ประตูฝึกฝนเหรอ ใช่เปล่า มันต้องประตูแห่งกาลเวลา อ่ะ โอเค ไปที่พื้นที่ quest โนโฮนะครับ นักฆ่าแห่งบุรพา โอ้ซาว โอเคว่ะ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ไหวนี่ก็คงต้องอาศัยยาเทพไร้มนทิน อ่ะ ลองดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เอ่อ เอา skill โหดไปเลย ฟื้นฟูเลิกเยอะไป จาดำ ผมตีถูกตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ภารกิจมันให้ตีอะไร อ๋อ ต่อสู้กับจาดำถูกแล้ว ตี สามพันห้าร้อย นะฮะ โนโฮผม สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย เดี๋ยวลองลองดูวิทยายุทธอื่นๆกัน ถ้าอันนี้ เจ็ดพันสามร้อย อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย อนุภาพ หนึ่งพันเก้าสิบ โอ้โห ตีแรงเกิน โอ้โห เกือบตายนะครับ เอาเปิด เปิด แปดสิบเก้า ไปเลย อันนี้ไม่มีเก๊กหมอนะครับ เลือดจะพอหรือเปล่านะฮะ <laughs> ตี สองพัน ไม่ติดปานเหรอ โอเค ติดปานตี สามพันห้าร้อย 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 โอ้โห ตีก็ตีผมแรงกันนะเนี่ย ตี ห้าพัน ละ ยังไม่คั่ง อันนี้มีบัฟ บัฟเค้กด้วยนะ อันนี้เพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันมาร้อยหน่วยนะครับ โอ้ตีกว่าจะตาย อ่ะ เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์อ่ะดิ อ่า ตั้งค่า skill เปิด เอา ตีเข้าไป เดี๋ยวต้องดูว่าเสียเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าตาม quest มันอะเสียเงินตั้ง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ แต่ว่าอาชีพธรรมดานะที่ไม่ใช่อาชีพฮีโร่นะครับ ผมดูที่ ประกาศ หน้าเว็บบอกว่าเสียเงินแค่ สองร้อย เอ็ม เองอะ ตี ห้าพันแปดร้อย ข้าง อ้าว เสร็จแล้ว ไหวอยู่นะครับ ไม่ต้องกดมนทินช่วยก็ไหวอยู่นะฮะ สามารถตีตายได้นะครับ อันนี้มี buff quest นะครับ โอเค ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับ อ่า ปะหาจุงโฮกัน จริงอยู่ใกล้เองนะครับ ยืนยันภารกิจคาเซียนสอง โอเคนะครับ เสียเงิน น่าจะสองร้อยป่ะฮะ เมื่อกี้นี่ ถูกต้องครับ เสียเงิน สองร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ใช้หินวิทยายุทธ์ห้าสิบ แล้วก็ใช้ค่าประสบการณ์ ห้า ล้านนะครับ ตอนนี้เป็นเซียนสองแล้ว อ้าว อะไรเปลี่ยนอะ ทำไมหน้าตาเหมือนเดิมเด้เลย มันดีขึ้นตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่าดูขอผมขอดู ค่าพิชิตผมก่อน โอ้โห ค่าพิชิตเหลือๆ อ่ะ ตอนนี้เป็นเซียนสองเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ตัวโนโฮนะฮะ เอ่อ พลังชีวิต สามล้าน สาม สาม สามพันหก ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ พลังป้องกัน อ่า พลังป้องกัน พลังป้องกัน อันนี้ใส่เซตนะครับ ใส่เซตหนึ่งร้อยยี่สิบ พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งสองแปดสอง แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสองแปด อันนี้มันน่าจะได้บัฟมาช่วยด้วย อ่ะ ใส่เข้าไป โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการเปลี่ยนคลาสค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการอัพพลังของทวน นะครับ ทำยังไง ผมจะไม่ค่อยจำว่ามันทำยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะมากดดูตรงนี้แหละนะครับ ว่าภารกิจอะไรที่ นี่ไง เอ่อ ต้องนำทวนปัญญาดาราและวิญญาณระดับหก ที่เสริมพลังห้าขึ้นไป พร้อมกับสุราโลหิตพันปีสามชิ้นไปที่โล้นเหล็กไหลกันเถอะโห ใช้สามชิ้นเลยเหรอ เอ สุราโลหิตพันปี ผม ไม่มี มีเลย ไม่มีเลยนะครับ โอ้ผมก็ไม่ได้เตรียมไว้ด้วยดิ โอเค เดี๋ยว ตีบวก อันนี้บวก บวกสี่นะครับ ต้องบวกให้ติดใช่ไหม ต้องบวกให้ติดบวกห้าแล้วก็ไปอัพ แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเรา เราทำเอา quest สุราโลหิตพันปีก่อนนะครับ ยืนยันภารกิจ เอ่อ อ๋อ สุราโลหิตพันปีต้องไปที่นี่ ต้องไปที่ป่าแดนใต้ จำได้ละ โห ไม่ได้เปลี่ยนนาน <laughs> เพราะว่าแต่ละตัวมันก็ร้อยยี่สิบไปหลายเดือนแล้วนะครับ ทั้งมิโกะที่เล่นใหม่ หรือแม้กระทั่งทวนที่เพิ่งเล่นใหม่ด้วยด้วยด้วยเองก็มันก็ ผ่านร้อยสิบไปนานแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้มาอัพสักที เดี๋ยวนะ วันหนึ่งมันรับได้กี่ครั้งวะเนี่ย มันได้หลายชิ้นหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามารับ quest ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ สุราโลหิตพัน สุราโลหิตพันปี ใช่ไหม โอ้ น่าใช่ อันนี้แหละ โอเค รับแล้วก็ โอ้ ยันฮอนบันหมดซะงั้น เออ ซาวเสียงที่ป่าแดนใต้นี่ก็เพราะดีเหมือนกันนะเนี่ย ฟังก็เป็นเพลินดีเหมือนกันนะครับ ถามว่าเล่นฟรีมาถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบได้ไหม ก็มาได้นะครับ ช่วงนี้มันยิ่งมีเอ่อแจกยาเทพไร้มนทินด้วย มี buff มีโน่นนี่นั่นนะครับ ก็คือสามารถ เล่นฟรีมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบได้ แต่ว่า ก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็สนับสนุนเกมบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ ตัวผมเองก็สนับสนุนตัวเกมนะครับ ก็ซื้อไอเทมโน่นนี่นั่นกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ เพื่อให้เขามีกำลังใจนะครับ ในการดึงของจากช็อปนะครับ พ่อค้าแม่ค้าดึงของจากช็อปออกมานะครับ ตัวเกมก็ ตัวเกมก็ได้อะไรล่ะ ตัวเกมก็ได้ ตัวเกมเองก็ได้เงินนะครับ ก็ไปต่อได้นะครับ ไม่งั้นเกมไม่ได้อะไรเลย เราก็ไม่มีเกมให้เล่นนะครับ เสน่ห์อย่างหนึ่งของเกมโยกังก็คือการตีบวกนั่นแหละนะครับ ซื้อยันโค้งยันข้ามอะไรประมาณนั้น เก็บเลเวลเลเวลเนาะ ตึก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  เดี๋ยวขอลดเสียงเพลงก่อน มันตึกตึกเกิน นี่วิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันรับได้กี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมลอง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 ดูก่อน อันนี้อันแรกนะครับ ใช้เงินประมาณยี่สิบ ยี่สิบล้านนะครับ ถึงจะได้สุรา โลหิตพันปีใช่ปะ โอเค ได้แล้ว ได้รับสุราโลหิตพันปีแล้วครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ สุราโลหิตพันปี มันต้องใช้กี่อันเอ่ย เลื่อนระดับทวน ปัญญาจรด สุราโลหิตพันปีสามชิ้นนะครับ ใช้สุราโลหิตพันปีสามชิ้น โอเค เดี๋ยวเราลองรับภารกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาอีก โอ้โห รับ รับได้แค่วันละครั้งนะ <laughs> ได้แค่วันละครั้งนะครับ โอ้โห หมดแล้ว เอ๊ะ น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวมาดูที่แม่นางจีนกัน มี quest ให้มันรีได้ไหมอ่ะ มันอยากได้อีกอ่ะ หรือว่ามันแค่วันละครั้งจริง ผมก็ลืมนะครับว่ามัน มันยังไงครับ ตึ๊ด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 เออ ไม่มีเว้ยเฮ้ย ไม่มีเว้ย เอาลองไปใหม่ดิ ลองวิ่งไปอีกครั้งนะครับ ว่ามัน มันได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่เคยทำมานานแล้ว ตอนนี้ที่ผมก็หลักๆก็สิงสถิตอยู่ในถ้ำเก้าอักษรนะครับ มันง่ายดีครับ แล้วก็ <laughs> monster มันตายง่ายดี ดีกว่าตีแมวครับ แมวนอกเมืองแถวร้อยลี้เนี่ย โอ้โห ตบแรง แล้วก็มัน มันวิ่งมาตีแบบมั่วซั่วด้วยแมว ขออีกแล้วเหรอ นั่นสิ มีแค่อันเดียวเท่านั้นนะ อืม พรุ่งนี้ค่อยมาอีกทีแล้วกัน เออ โอเค โอเคนะครับ ไม่ได้นะครับ วันนี้ยังไม่สามารถที่จะเลื่อนระดับได้ ก็เอาเป็นว่า งั้นเรากลับฮอนบันก่อน ก็คงต้องเป็นวัน วันอาทิตย์เหรอ วันพุธอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ได้แค่สองอัน วันจันทร์เลยดิ โห วันจันทร์เลยเหรอเนี่ยถึงจะเลื่อนขั้นได้ โห น่าเสียดาย ตอนแรกกะจะมาตีอาวุธเล่นๆซะหน่อย เดี๋ยวขอดูยันก่อนนะครับ อ่า ต้องอย่างนี้ ยันเพียบนะครับ มียันยี่สิบด้วย คือผมจะลองตีบวกเจ็ดนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้อาวุธ อันนี้ยา เอาอะไรไปใช้ดี นี่มียัน มียันยี่สิบอยู่ใบหนึ่ง อันนี้หินที่ขายได้ เดี๋ยวผมเอาไปเรียงเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะงงงๆ ถ้าไม่เกิดไม่ ไม่เรียงไว้เลย จัดระเบียบคลังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะฮะ โอเค หินท็อปๆไว้ตรงนี้ มีหินค่าเงินไหมเนี่ย จะได้ไปขายได้ ไม่มีฮะ โอ้ หินแดง เจ็ดพัน อันนี้ยันสิบขายได้นี่หว่า ดรอปมาจากไหนวะเนี่ย อันนี้หินสัตว์ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตีบวกห้าเหรอ ไม่มีคุมหลอมนะฮะ เออว่า โอเค โอ้ มีคุมโยกย้ายปาตาพีเหรอ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปตีต่อ เดี๋ยวไปดูว่ามันพลังป้องกันที่ได้มามันช่วยได้เยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปในถ้ำดูไปซัดกับ monster ดู อ๋อ อันนี้ไม่มีเก๊กหมอด้วย อัพเซียนสองมันได้ปานมานะ ไม่รู้ว่าต้องรีปานหรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกว่าปานเซียนสองโนโฮนี่แพงมากเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเค แหม่ อยากถือทวน อยากถือทวนบวกสิบ <laughs> ผมว่าจะลองข้ามหนึ่งรอบนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะใช้บวกหกนะครับ ถ้าไม่ได้จะใช้บวกหก ผมจะลองทำหนึ่งรอบนะครับ ลองลงทุนหนึ่งรอบนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้อุดหนุนเกมด้วยนะครับ ก็อ่ะโอเค เดี๋ยวลงทุน โอ้ โดนตีไปเจ็ดร้อย อ่าโอเค เดี๋ยวลองตีซะหน่อย ตัวทวนนี่คือ เอ่อ ตัวโนโฮผมเนี่ยไม่ได้ใช้บอทมังกรนะครับ อาศัยตัวดาบ พอดีอยาก อยากให้ดาบเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เลย เออ เอามา เอามาเวลแทนแมยูจินก่อนนะครับ แต่ว่าคืนนี้น่าจะเปิดแมยูจินอีกจอหนึ่งนะครับ เอาไปสิงตี้กับคนอื่นนะฮะ ตีแรงขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวผมให้หมอเก๊กก่อนดีกว่านะครับ หมอเก๊กให้เพื่อนหน่อย อ้าว เก๊ก เก๊กให้ตัวเองก็ได้วะ เดี๋ยวเก๊กก่อนนะครับ เอ่อ นี่เข้าไป เก๊กเข้าไป เก๊กเข้าไป โอเคนะครับ ตำแหน่งนี้ก็มี monster สองตัวนะครับ แบบตีแบบไม่ฝืนมากนะครับ ได้เก๊กหมอก็มีเลือด สี่พัน นะครับ อ่า เดี๋ยวไปซด monster หน่อย ชิวๆหน่อย เราเดี๋ยวลองไปตีเล่นเดี่ยวๆหน่อย โซโล่เดียวหน่อย เอ๊ะ ตรงไหนว่าไปตี ตีเท่าไหร่ สามพันเหรอ สามพันสามนะฮะ ตีประมาณ สามพันสาม พันเก้าเหรอ อันนี้ไม่ติดปาน โอ้ ไม่ได้ลองเลย แก๊งธนูตีตายก่อน อ่ะ ลองดูตัวนี้ ตีพันเก้าเองเหรอ ปานแท้ตีสองพันเก้า อันนี้ถ้าเวลร้อย อันนี้ถ้าเซียนนะครับ โดน monster ตบ สี่ร้อย เจ็ดร้อย โดนเบาขึ้นพอประมาณนะครับ โดนเบา โดนเบาลง พูดเบาๆขึ้นก็งง อืม เดี๋ยวนะ ผมขอดูวิทยายุทธมันได้อะไรมาหรือเปล่า ไม่ได้มาพลังปานละ เพิ่มอัตราการใช้ห้าพลังเที่ยงแท้ ดาวตกใต้ล่า อ๋อ ปราณนี้ใช่ไหม ที่จะเกิดติดปราณได้บ่อย อืม ตีสองพัน โอเค ประมาณนี้ จริงก็สู้แก๊งธนูแก๊งแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> โอ้ ไฟแปด แก๊งธนูนี่ชิวจริงๆต้องยอมรับนะใครตำทำตีนูนี่สบายๆนะครับ รวยกว่านะมันไม่ต้องใช้โสมอะเนาะ ใช้แค่เลือดกับลูกธนู อ่า โอเค ประมาณนี้เลยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ กับ KIKKOK Channel นะครับ ยังไม่หนีไปไหนนะครับ ก็ยังเล่นเกมโยกังอยู่นะครับ นานๆอาจจะมีคลิปทีนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะถ่ายทอดสดแค่หนึ่งครั้งนะครับ ลาไปแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนเซียนสองนะครับ มาจนได้นะครับ เซียนสองมาจริงๆ <laughs> สวัสดีครับ